วันนี้กัญชาไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ
ครับ
อืม
วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง คำสำคัญเดี๋ยวเราคงจะในอนาคตเราคงจะมาพูดเกี่ยวว่ากัญชาจะปลูกยังไงเราไม่รู้ติดต่อ แม่มดกัญชาได้ไหมไม่รู้เรื่องติดต่อเอาคนที่แบบว่าเก่งเรื่องกัญชาทั้งหลายอะลุงตู้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้กัญชาจริงๆขออธิบายสักนิดหนึ่งที่คนบอกว่านอนไม่หลับแล้วหยอดกัญชาอย่างตัวฉันเองเนี่ยหยอดกัญชา
อืม
อืม
แล้วก็หยอดมานานแล้วด้วย
แล้วทำให้หลับดีขึ้น
ก็วันหนึ่งก็ 7-8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้
เพราะเมื่อก่อนเธอเป็นคน
คือ
hyper เธอหลับยากมาก
เป็นคนมั่งเป็นคน hyper
อืม
คือจะนอน 3-4 ชั่วโมงแล้วมันจะสะดุ้งตื่นอะไรเงี้ย
อืม
กัญชาวันนี้คุณจะใช้ที่ทางการแพทย์ยังไม่ได้นะมันจะต้องมีแพทย์แผนไทยมีจะต้องอย่างตัวมะดำเองเนี่ยมะดำมีคุณหมอ
อืม
อืม
แม่มดเขาจะเป็นคน จัดให้เลยว่าเฮ้ยหยอดตัวนี้นะหยอดตัวนี้มันจะมี CBD กับ THC อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
หรือกัญชาเนี่ยในอนาคตจะเป็นเครื่องสำอางคุณบอกว่าอ้าวอย่างนี้เขาปลดล็อกกันได้แล้วสูบเลยสิ
อืม
สูบไม่น่าจะได้นะ
อืม
สูบโดนจับอยู่นะฮะ
เออสูบไม่น่าจะได้
ไม่ได้
สูบคุณยังโดนจับอยู่แต่ในอนาคตพวก sandbox ต่างๆอาจจะให้ปลูกกัญชาได้
อืม
อืม
กลับไปตามบ้านของเราอ่ะปลูกกัญชาได้ไหมได้
ปลูกได้แล้วนี่คนละหกต้น
คนละ6 ต้นน่ะได้
อืม
แต่ถ้าสมมติอุ้ยฉันมีที่อยู่100
อืม
ไร่ฉันอยากจะปลูกสัก50 ไร่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรวมกันเป็นรัฐวิสาหกิจ
ถูก
แต่ถ้าเราปลูกหกต้นได้
อืม หกต้นเป็นยาใช้ที่บ้านทำอาหารเงี้ยได้ปกติ
ตกแล้วได้
แล้วตอนนี้มันเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนู้นที่ตำรวจจับแล้วก็เขาก็เถียงกันหมอ
ก็ใช่ไงคนโดนจับตอนนั้นก็โดนไปไง
อืม
เออ
เข้าใจแบบวันนี้มันเพิ่งพ้นจาก
เพิ่งวันนี้
วันนี้เขาเสนอกับ ปราบปรามยาเสพติดปปส.
ค่ะ เออ
วันนี้กัญชาถูกกัญชากับกัญชงถูกเอาออกจาก
ก็คือระบุ
ยาเสพติดหมดแล้ว
ยาเสพติดแล้ว
ก็คือระบุว่าไม่ใช่ยาเสพติดแล้วสำหรับใช้ทางการแพทย์
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ถ้าใช้ต้องมีแพทย์ใบสั่งยาทางแพทย์นะ
อืมค่ะ
ควรจะมี
ควรจะมีดีกว่า
อันนี้ขอพูดว่า
อืม
อืม
อย่างฉันหยอดเนี่ยฉันดีพจน์อานนท์หยอดพจน์อานนท์น็อก
เพราะว่าแพทย์เป็นคนจัดให้ถูกไหมของมดดำ
ถูกเพราะบางคนน่ะ มันก็แพ้กัญชา
อื
อืมอืมก็เหมือนยา
ถูกต้องป่ะ
มอืมอืมอืม
บางคนก็แพ้บางคนก็ไม่แพ้
เหมือนฉันแพ้เห็ดเมาอย่างเงี้ย
เออแล้วไปกินทำไมอ่ะ
เออ
ก็มาเมื่อก่อนอยากเมากูกินเห็ดเมา นึกออกปะล่ะ
แล้วใครให้เธอกินล่ะเห็ดเมาเนี่ย
เออ
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ก็รู้ชื่อมันก็บอกแล้วเมาไปกินทำไม
ก็อ้าวก็กูรู้ว่ามันเมากูถึงกินไง ถ้ากูจะกินทำไมล่ะ อะไรเงี้ยใช่ไหมโอ้โหแพ้แบบหายใจไม่ออกเลยเงี้ยเป็น
อืมอืมอืม่
เออใช
ใช่ปะล่ะแต่ก็กัญชาวันนี้ถ้าคุณแพ้คุณยังไม่รู้นะฮะวันนี้กัญชาจะยาเสพติดแล้วในอนาคต
อืม
สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมวันหนึ่งเขาบอกกัญชาเนี่ยวันนี้มันทำอีกหน่อยจะเป็นพืชเศรษฐกิจใครมีที่ดินเอาไว้เปล่าๆวันนี้คุณดีท็อกซ์ดินให้พร้อมก่อน
เพราะมันต้องสะอาดดินต้องไม่มีแบบสารเคมี
ในกรุงเทพปลูกได้ไหมกรุงเทพปลูกได้ไหม
มุย ที่มันแพง
ฉันว่า ที่มันแพงมันไม่ใช่ปลูก
<laughs> ที่มันแพงกว่าไหม
เผื่อที่ว่างๆเผื่อที่
กัญชา
เออ
มึงมันไม่ใช่ปลูกปุ๊บมันจะต้องมีตัวผู้ตัวเมียมึงเอา
ว่าง
มันต้องเลือกปลูกให้ได้สารที่เขาต้องการ
ตัวผู้กับตัวเมียมาผสม
ๆอ๋อ
ด้วยมันมีวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
มันไม่ใช่แบบว่า
รายละเอียดมัน
ไม่ใช่สักแต่ว่าปลูก
ไม่ใช่กัญชาคิดอยากจะปลูกแล้วมัน
เยอะ
ไม่ได้
แบบว่าสนุกซะมันมีใช่ไหมรุดมันจะต้องปลูกตัวผู้ตัวเมีย
อืม
ตัวผู้กับตัวเมียผสมพันธุ์กันก็ไม่ได้
ผสม
อืมต้องแยกกัน
หรอ รายละเอียดเยอะ
มันต้องไปศึกษาเยอะถ้าเอามาทำเป็นยาจริงๆนะเยอะ
แล้วไอ้ที่แบบว่าที่เป็นขวดดำๆอ่ะ
เออเออ
ตายนะ บางคนเนี่ยแบบว่าโอ้โหน็อกไปเลยนะมันจะต้องเป็นการสกัดที่ถูกต้องมัน
อืม
อ่า
จะเป็นน้ำสีอะไรก็ว่ากันไป
แล้วมันต้องเจือจางให้ได้เพียงพอที่ร่างกายรับได้อีกเยอะ
ไม่ใช่ชาวบ้านมาสกัดเป็นน้ำมันกันเองไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นั่นคือแบบต้มกันเองอ่ะมันไม่ถูก
อืม
วันนี้ถ้าคุณจะเตรียมพร้อมมาคุณเตรียมดีท็อกซ์ดินของคุณดีกว่า
อืม
ใช่
เพราะในที่สุดเขาบอกวันหนึ่งถ้ากัญชามันส่งได้มันสามารถทำผลิตภัณฑ์นู่นนี่ได้เขาปลูกกันไม่ทัน
อืม
เราก็เอากัญชาพวกนี้อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟของคนไทยก็ได้ในอนาคต
อ่า
อาจจะ
อืมอืมอืม
อืม
นะแต่อย่างแรกวันนี้ ดินตรงไหนที่ไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดๆบ้างอะ
อย่างแรกก่อนไปศึกษาหาข้อมูลก่อนปลูกกัญชายังไงเพื่อเป็นยาไปศึกษา
ถูก
อืม
ก่อนมีเยอะแยะมากมาย